โอเคครับเหมือนเคยคุยกับคิมเนาะเหมือนพี่คิมก็เคยย้ายบริษัทมาอย่างเงี้ยทีนี้เหมือนตอนที่คุยเนี่ยเหมือนพี่คิมก็บอกเอ้ยตอนที่อยู่บริษัทเดิมก็แบบรายได้ก็เป็นแสน แต่มีวิธีคิดหรือมีการตัดสินใจยังไงที่แบบยอมทิ้งแสนมาเริ่มศูนย์อย่างเงี้ยครับ
โอเค ก็ อย่างแรกก่อนนะครับ คือ ผมคิดว่าถ้าเรามั่นใจในที่นี่ละ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า คือตอนนั้นน่ะผมแค่รู้สึกว่า ผมต้องตัดสินใจ ที่จะประสบความสำเร็จ แต่เวลาพอดูแล้ว ที่เดิมมันไม่ได้อ่ะสมมติยกตัวอย่างนะฮะ ให้อยู่ที่เดิมอีก3ปีอ่ะพี่จะได้เงินแสนไหม ตอนนั้นคำตอบของผมคือ มันจะเตี้ยลงเรื่อยๆอ่ะ มันไม่งั้นก็อยู่แถวๆเนี้ยแบบหลักหมื่นกว่าอย่างเงี้ยถ้าผ่านไปอ่ะผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นอย่างนั้น ผมก็รู้สึกว่าผมมาอยู่ได้นะไอตอนได้เงินแสนอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอีก1ปี2ปี3ปีทีมงานผมอยู่ได้หรือเปล่า แล้วผมไม่เห็นความหวังใหม่ๆ ถ้าพูดตามตรงนะฮะในที่เดิมของผมนะผมไม่เห็นความหวังใหม่ๆครับบริษัทแบบไม่จริงจังเรื่องตัดราคา บริษัทแบบลดผลประโยชน์นักธุรกิจ ไม่ได้ฟังเลยว่าข้างนอกเป็นยังไงเขาคิดว่าเขายอดเขาดีอยู่อย่างเงี้ย มีคนขายทำผิดกฎก็เขาก็ยอมอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ เราเลยตัดสินใจว่าโอเคช้อยนี้ไม่น่า work ในการถ้าสมมุติว่าคิดว่าที่เดิมมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเพิ่มและทีมงานเราที่เราตามมาสำเร็จเพิ่มได้ไหม ทีนี้ พอตอนที่ผมมา Legacy ผมก็เลยต้องตัดสินใจว่า อ่ะเราจะไม่คือ ถ้าจังหวะผมกำลังจะเปลี่ยนถ่ายอ่ะตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอ่ะ หรือว่ากำลังเลือกสัก2ที่อยู่ยังลังเลอยู่อ่ะ อาจจะใช้คำว่า ก็ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ คือยังไม่ต้องเปิดตัวมากก็ได้ยังไม่อะไรก็ได้ แต่พอถ้าสมมุติว่าผมรู้สึกว่าสินค้า Legacy ก็ work ตอนนั้น ทดลองดู แผน ดีกว่ามากๆ แก้จุดบอดตัวเองจรรยาบรรณการรับฟังทุกอย่าง ผมรู้สึกว่า work ผมคิดว่า ผมมองอนาคตผมไม่ได้มองแค่ณวันนี้นะฮะ คืออย่างแรกก่อนถ้ามองณวันเนี้ย ผมก็อาจจะต้องแบบ นึกออกไหมฮะ แบบเรียกว่าอาจจะเปิดตัวมากไม่ได้ แต่ถ้าผมมองอนาคตว่า3ปีที่เดิมกับ3ปี แบบเลือก แล้วก็อีก3ปีที่เรา ลองคิดภาพตามนะนึกออกไหมฮะ3ปีสมมุตินะเราเลือกอยู่ที่เดิม3ปีที่เราแบบเลือกแบบเปิดตัวแอบๆกับอีก3ปีที่เราตัดสินใจเลย สมมุติมี3 choice พี่จะเลือก choice ไหน แล้วคาดหวังผลลัพธ์เป็นยังไง ในใจเรานะครับต้องเอาในใจเรานะ นึกออกไหมฮะเพราะ แต่ละคนเลือกตัดสินใจได้ครับ แต่เราก็ต้องเคารพผลของการตัดสินใจของเราจริงไหมฮะ ตอนนั้นผมเลือกที่จะแบบอ่ะงั้นเราเรียกว่า เราต้องชัดเจนอ่ะ ผมก็เลยเลือกแบบอ่ะงั้นเราเปิดตัวเลยผมก็ยื่นใบลาออกจริงจังเลย แต่โดยปกติแล้วนะในธุรกิจอะครับคือถ้าเรามีลูกค้าแบบที่เขาใช้สินค้าที่ Legacy ไม่มี เขาก็ผมว่าเราก็ได้รับเงินจากตรงนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า เรา ผมเห็นอะไรบางอย่างที่เฮ้ยอันนี้มันชัดเจนว่าแบบอันนี้มันดีกว่าหรือมันไม่มีนะฮะยังไงผมแบบเปิดตัวเต็มที่อยู่แล้ว ผมก็คือ วางแผนแบบนั้นเพราะว่าเวลาเราไปสปอนเซอร์ใครครับมันจะมีคำถาม ลองคิดภาพตามนะฮะระหว่างแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆกับระหว่างชัดเจน มันมีคำถามอยู่แล้วครับ ว่า เฮ้ยทำไมเธอถึงมอง Legacy ล่ะ จริงไหมฮะ แล้ว ถ้าเราตอบแบบครึ่งๆกลางๆ เขาก็จะสับสน แล้วก็โอกาสที่เขาจะมาร่วมธุรกิจผมว่าบางทียากกว่า อันนี้ตามเหตุและผลเลยนะฮะแต่ถ้าบางทีเราชัดเจนมั่นใจ นะครับ ผมก็เห็นผลลัพธ์จริงๆว่าคนที่ตามเรามาเขาก็มั่นใจกับเราไปด้วย เวลา upline 100สมมติ upline 100% downline 100% ไหมฮะ downline 150ไหม ไม่แน่ <laughs> ผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับเวลาเรา 100% น่ะ downline เราอาจจะ100แต่ส่วนใหญ่จะ70 60 50ครับ ฉะนั้นเราต้อง100ไว้ก่อน นึกออกไหมฮะถ้าเรา50 50 downline เราอาจจะเหลือ10 20ครับ <laughs> เพราะบางทีเขาไม่ได้แบบมั่นใจแบบเรานะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากพูดให้เห็นภาพก่อน ส่วนเรื่อง ผมอันนี้ผมว่าอาจจะต้องมาดูเคส by เคสครับเพราะถ้าบางคนฐานองค์กรไม่ได้ใหญ่อ่ะ การที่เราเปิดตัวผมว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าบางคนฐานองค์กรใหญ่เป็นตำแหน่งสูงมากๆเลย อันนี้ครับอาจจะต้องคุยกันหาทางแบบเรียกว่าอะไรที่มันลงตัวที่สุดนะครับเพราะว่าตอนที่ผมคุยกับพี่กิ๊กพี่ชาอันนี้เล่าเหตุการณ์จริงให้ฟังเลยผมก็บอกเขาเลยว่า พี่ผมไม่อยากให้พี่สูญเสียรายได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดพี่กิ๊กพี่ชาจำได้ ผมก็บอกว่า พี่ต้องวางแผนนะเพราะว่าผมอยากให้พี่มีรายได้อยู่ คือเราไม่อยากให้คนแบบเฮ้ย บางทีผมก็ไม่รู้ไงว่าเฮ้ยบางทีบางคนมีหนี้สินหรือเปล่า บางคนมีแบบอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเลือกตัดสินใจหรือเปล่า ผมก็เลยต้องบอกเขาว่าเอ้ยงั้นเรามาวางแผนกันดีกว่าเป็นเคส by เคส นะฮะ แต่สุดท้ายก็คือโอเค อันที่พี่ตัดสินใจก็คือพี่ แบบชัดเจนเลย มันก็ทำให้แบบเรียกว่าทำงานง่ายแล้วก็ทำให้แบบมีคนตามมา อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดตอนนั้น ให้เครื่องกลาง ผมก็เชื่อว่าพลังในการจะไปเปิดใจไปสปอนเซอร์อาจจะไม่เยอะ อันนี้ก็ พอจะอยากให้ลองเห็นภาพครับว่าจริงๆแล้วผมถ้าสมมุติว่าเราฐานองค์กรไม่ได้ใหญ่มากนะเวลานี้นะครับ การที่เราลุย Legacy เลยอ่ะเปิดตัวชัดเจน ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ส่วนลูกค้าที่เรามีอยู่แล้ว ถ้าเขาจะไม่มาใช้ Legacy เราก็ดูแลเขาเชื่อผมฮะ เวลาคนจะซื้อสินค้าบางทีเขาไม่ได้ซื้อเพราะ บริษัทนะฮะ ส่วนใหญ่ซื้อเพราะใครครับ เพราะตัวเราครับ ถ้าเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเขาอินที่เดิมอยู่ เราก็ดูแลเขาของที่เดิมก็ผมก็มีทำนะบอก ผมก็อาจจะบอกว่าเออซื้อรหัสนั้นซื้อรหัสนี้ซื้อกับคนนั้นซื้อกับคนนี้ ผมก็มีพูดนะฮะตอนที่ผมย้าย <laughs> จริงๆนะฮะตอนที่ผมมาที่ Legacy ใช่ไหมครับ มีคนอยากได้สินค้าของบริษัทเดิม ที่ Legacy ไม่มีนะ ผมก็บอกเขาว่า เออเดี๋ยวหาให้ <laughs> เดี๋ยวหาให้นะครับ ช่วย support ให้นึกออกไหมฮะ ก็ช่วยเขาไปด้วย แต่ว่าพอ Legacy จะมีสินค้าบางคือ Legacy อ่ะผมอยากให้ทุกคนมั่นใจอย่างหนึ่งสินค้า Legacy มาตรฐานสูงกว่าทุกบริษัท ใช้คำนี้เลยนะฮะ มาตรฐานสูงกว่าทุกบริษัท เดี๋ยวสินค้าใหม่ที่กำลังจะออกอ่ะ ผมคิดว่าเป็นตัวความหวังเลย พี่ๆปังแน่นอนชื่อว่า Anti Cellulite ครับ เป็นตัวที่แค่ทา ลดเซลลูไลท์ได้ กระชับหน้าท้องซิกแพคให้ชัดขึ้นได้ ทาตรงไหนก็คือกระชับ โดยที่ไม่ต้องนวด แต่ยี่ห้ออื่นต้องนวด ยี่ห้ออื่นต้องทำกระบวนการนู้นกระบวนการนี้ อันนี้คนทดลอง คือเวลาสินค้า Legacy จะออกต้องทดลองกันก่อน ก่อนที่จะมาออกขายจริง เขาก็มีผลลัพธ์เรื่องแบบนี้แบบสุดเลยอะ่ะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ มีปัญหาเรื่องแบบย้วยอะไรอย่างเงี้ย แค่ทาอย่างเงี้ย อันเนี้ยฮะ คือสินค้า Legacy แบบมั่นใจถ้าเกิดเอาสมมติยกตัวอย่างขอโทษนะฮะ ผมไม่รู้ว่าของพี่มีเซลลูไลท์หรือเปล่าตัวแบบอะไรพวกกระชับแบบสมมติต้นขาต้นแขนอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ลองเอาผลลัพธ์ให้เขาได้ใช้ทั้งสองแบรนด์เลยก็ได้ บางทีให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองเลยก็ได้ เรานำเสนอทั้งสองแบรนด์ก็ได้ ให้เขาตัดสินใจเองเลยก็ได้ฮะ เรานำเสนอข้อมูลตรงเนี้ย ผมก็เชื่อว่า Legacy สินค้าไม่ได้แพ้ใคร แต่อยู่ที่ว่าเราได้ให้ข้อมูลส่วนนี้เขาหรือเปล่านะฮะ อันนี้พอจะได้คำตอบไหมฮะ
ได้ค่ะดีมากเลยค่ะพิมพ์
คืออยากให้
ขอบคุณสำหรับเจ้าของคำถามนี้นะคะ
<laughs>